บักม่วงนะครับ ทุกสวนต้องมีแน่นอนนะครับ เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ดินนะครับ ดินแข็งดินร่วนหรือว่าดินเหนียวปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาสิดูแลง่าย บางทีบางคนปลูกทิ้งไว้บ่ได้ดูแลหลายก็ได้กินคือกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผลไม้ที่ง่ายนะครับ บ่อนใดก็เกิดได้ครับผม ปลูกได้ทั้งกิ่งตอนกิ่งชำแล้วก็ปลูกเมล็ดนะครับ สำหรับสวนผมก็สิมีทั้งกิ่งตอนแล้วก็เมล็ดที่นำมาปลูกนำมาเพาะแล้วก็มาปลูกทีหลังนะครับ เพราะว่าเฮาต้องปลูกพวกเมล็ดนำนะครับ เพราะว่าต้นเขาสิแข็งแรงกว่าพวกที่ตอนกิ่ง พวกตอนกิ่งเขาจะให้ผลให้ลูกไวนะครับผม สามารถกินได้เร็วภายใน 2 ปี 1 ถึง 2 ปีก็สามารถกินหน่วยได้แล้วนะครับ อันนี้คือปลูกจากเมล็ดนะครับ ปลูกช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ไว แทงยอดไวอยู่นะครับ อันนี้ปีครึ่ง ปลูกจากเมล็ดนะครับ ต้นนี้เขาเรียกบักม่วงบ้านเฮานี่แหละ ก็อยากปลูกไว้ให้มันเขาต้นใหญ่ๆ ปลูกห่างๆจากบ้านนะจะหน่อย ผสมผสานกันไปนะครับ มีหลายๆพันธุ์ก็ดีนะครับ จะได้มีกินตลอดครับผม